สวัสดีครับ ผม Manoch อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน โปรแกรม Microsoft Word Excel นะครับ มาแนะนำวิธีการแปลงไฟล์นะครับเป็น PDF หลายคนนะครับน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าไฟล์ PDF นะครับหรือชนิดไฟล์ที่เป็น PDF ไฟล์เนี่ย ใช้งานอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรนะครับ แต่หลายคนนะครับ ก็จะทราบอาจจะทราบแค่ว่า เจ้าตัวไฟล์ PDF เนี่ยเปิดกับโปรแกรม Adobe Reader Acrobat Reader นะครับ เปิดกับโปรแกรม Adobe Acrobat Pro นะครับ เปิดกับ Foxit อะไรพวกนี้นะครับ หลายท่านนะครับก็จะ ไม่ทราบวิธีการใช้งาน หรือฟีเจอร์ของ Microsoft Office นะครับ ว่าเดี๋ยวนี้ Microsoft Office เวอร์ชันใหม่ๆนะครับ สามารถทำการแปลงไฟล์นะครับ สามารถ edit ไฟล์นะครับที่เป็น PDF ได้นะครับ ซึ่งมันง่ายมากนะครับ เราจะแปลงไฟล์จาก Word จาก Excel เป็น PDF ได้อย่างไรนะครับ ถ้าเราไม่ได้ ติดตั้งโปรแกรม Acrobat Pro License นะครับ ที่มี license นะครับ ส่วนใหญ่ก็มันราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ถ้าไม่มีทำอย่างไรนะครับ ง่ายๆครับ ก็ เอกสาร Word ที่เราใช้งานทั่วไปนะครับ ถ้าปกติเรามีตัว Adobe Acrobat นะครับผม เราสามารถใช้ฟังก์ชันจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่สำหรับผู้ที่ไม่มีนะครับ วิธีการง่ายนะครับ ก็ให้ วิธีการแรกนะครับ ให้เลือก Save As นะครับ ถ้าใครที่มีตัว Adobe Acrobat Pro นะครับ จะมี เมนูนี้ขึ้นมานะครับ Save As Adobe PDF นะครับ แต่เราไม่ใช้ครับ เราใช้ฟีเจอร์ของ Microsoft นะครับ Save As นะครับ เลือกนะครับ โฟลเดอร์ที่เราต้องการจะเก็บนะครับ สมมุติผมจะเก็บที่นี่นะครับ เลือกชนิดไฟล์นะครับ เลื่อนไปที่ .pdf นะครับ จากเดิมเนี่ยถ้าเป็น Microsoft Word ใหม่นะครับ เวอร์ชันใหม่ นับจาก 2003 ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น docx นะครับ ผมเปลี่ยนตัวนี้ครับ Word ไปเป็น .pdf นะครับ ฟังก์ชันฟีเจอร์นะครับ Option เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเซฟไปแค่ ไปทั้งหมดหรือไปแค่หน้าที่เราจะเลือกนะครับ อันนี้ในกรณีนี้ผมจะเซฟแค่ หน้า1ถึงหน้า1เท่านั้นนะครับ อย่างอื่นก็ไม่เลือกอะไรนะครับ กดโอเคนะครับ ตั้งชื่อไฟล์เซฟครับ เท่านี้ครับ เรียบร้อยนะครับ เครื่อง เจ้าตัวโปรแกรม Microsoft Word ก็จะแปลงไฟล์เป็น PDF ให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็สามารถใช้ไฟล์นี้ส่งนะครับ ไปหาลูกค้านะครับ ส่งไป แนบในอีเมลนะครับ ง่ายเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเครื่องไม่มีตัว Reader หรือ Adobe Acrobat เราจะเปิดดูได้อย่างไรนะครับ ก็คลิกขวาครับ Open with นะครับ Microsoft Edge นะครับ เปิด ได้เลยนะครับนี่เมื่อกี้ผมเลือกแค่หน้าเดียวมันก็มาหน้าเดียวนะครับ แล้ว นะครับใน Microsoft Edge เองเนี่ยนะครับ ก็มีฟีเจอร์มีฟังก์ชันนะครับให้เราใช้งานไฮไลท์ได้นะครับ วาดได้นะครับ เลือกเส้นปากกาได้ ลบได้นะครับ มีถาม Copilot ด้วยนะครับ Windows ใหม่ก็ดีครับ มี Copilot ให้ใช้งานนะครับ เป็น AI สำหรับ Microsoft Windows 11 นะครับ ถามอะไรตอบได้นะครับ Copilot เหมือนChat GPT นะครับ Copilot ใช้งานเหมือน Chat GPT หรือของ Google ก็เป็น Gemini นะครับ โอเคนะครับนี่ Chat GPT ผมก็ใช้อยู่บ่อยนะครับ หลายคนนะครับ ก็ไม่ทราบอีกเหมือนกันนะครับ ว่าเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับ ผมเป็นไฟล์นะครับ เป็นตรงนี้เป็น docx นะครับ เป็น docx อยู่ นะครับ แล้วถ้าเราจะเปิด PDF เปิดได้ไหมครับ เปิดได้นะครับ Open นะครับ เลือกไฟล์ครับ PDF Open เลยครับ Microsoft Office 365 นะครับ สามารถใช้งานได้เวอร์ชันอื่นผม ไม่ได้ test เหมือนกันนะครับ แต่เวอร์ชัน 365 แล้วสังเกตครับ เอกสารที่ผมแปลงไปเนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับ โดยปกติถ้าเราใช้ Adobe Acrobat Pro นะครับ แปลงนะครับ ก็จะมีความเพี้ยน อันนี้ก็จะมีความเพี้ยนบ้างครับ เช่นเดียวกัน เพราะว่า เนื่องจากตัว PDF เนี่ย นะครับ ตัว PDF เนี่ยมันจะไม่มีฟอนต์นะครับ จะไม่มีการบันทึกฟอนต์นะครับ แต่ถ้าเรา ใช้ฟอนต์ธรรมดาทั่วไปที่ไม่พิสดารนะครับ ข้อความพวกนี้นะครับ ก็จะ แปลงได้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ อันนี้ผมใช้ฟอนต์อะไรฟอนต์บุญนะครับ มันก็เลยทำให้การแปลงเนี่ยมีความผิดพลาดนะครับ จะมีความผิดพลาด เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนฟอนต์ นะครับ เปลี่ยนฟอนต์นี้ก่อน ใช้ฟอนต์ที่ เป็นมาตรฐาน ลองเซฟตัวนี้แล้วกันครับเดี๋ยวผม save as ใหม่ save as นะครับทำได้2วิธี3วิธีนะครับแต่ผมจะแนะนำแค่2วิธีนี้เท่านั้นใช้ Save As หรือใช้ Print นะครับใช้ Print นะครับปกติ ตรง Print เนี่ย ตัว Driver Printer นะครับมันจะไป select ถ้าเป็น Windows 11 ถ้าเราตั้ง default ไว้เป็นอัตโนมัติมันก็จะเลือกอัตโนมัติที่เรา print บ่อยๆนะครับถ้า set default ไว้เป็น printer ตัวไหนนะครับมันก็จะไปประจำอยู่ตรงนั้นณตอนนี้เราจะเซฟเป็น Microsoft Print to PDF นะครับเลือก Microsoft Print to PDF ครับก็ ผมจะพิมพ์ไปแค่หน้าเดียวไปเป็น PDF นะครับจากหน้าในปกติเลยนะครับผม พิมพ์ไปหน้าเดียว print ครับกด print ครับ เซฟที่ไหนนะครับ โอเคผมเอาไฟล์เดิมเซฟครับ refresh เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเปิดดูครับ คือถ้าเราเปิดดูปกติใน Microsoft Edge นะครับ ข้อความ มันจะปกติอยู่แล้วนะครับเพราะนี่เป็นไฟล์ PDF นะครับเราเปิด ด้วยตัวที่เป็น Reader นะครับแต่เราจะ edit นะครับในกรณีที่เราจะ edit ใน Microsoft Word นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันค่อนข้างจะเป๊ะ แปลงกลับไปกลับมาประมาณนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องมี Adobe Acrobat Pro เลยนะครับ ใช้ Microsoft Office นี่แหละทำนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ แปลงได้เป๊ะนะครับทุกโปรแกรมไม่ว่าถ้าเราจะใช้ตัว Adobe Acrobat Pro หรือโปรแกรมอื่นๆที่เป็นเกี่ยวกับโปรแกรมแปลงไฟล์นะครับทั้งหลายภาษาไทยเนี่ยค่อนข้าง จะเป็นอย่างนี้เลยครับ แปลงออกมาได้ไม่ตรงนะครับ โอเค นะครับทีนี้ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับแถมให้เลย ในส่วนของ เจ้า Microsoft Office นะครับสำหรับ Word นะครับสังเกตว่านะครับของผมจะมีเมนูว่า Dictate นะครับพิมพ์ด้วยเสียงถ้าเครื่องใครไม่มีนะครับ search ได้เลยครับ เมนู นะครับ Office Dictation สวัสดีครับ ง่ายมากเลยนะครับสำหรับการใช้งาน Microsoft Office นะครับ ยุคนี้ AI ยุคนี้อะไรก็ใช้เสียงนะครับในการพิมพ์นะครับ ในการ ทำงานตอนนี้มันง่ายขึ้นมากครับ เราไม่จำเป็นต้อง มานั่งพิมพ์ให้เมื่อยมือเสียเวลานะครับ ก็พูดไปเลยนะครับ มันก็จะพิมพ์ให้เราไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน นะครับ การเว้นวรรค เราก็หยุด เว้นวรรค เพื่อ เว้นวรรคตอน นี่เห็นไหมครับ อัจฉริยะไหมครับ ใช้งานง่ายไหมครับ แล้วก็นี่คือเป็น PDF นะครับ เราแก้ไขอยู่ใน PDF นะครับ สังเกตที่ไฟล์นะครับนี่ครับ Word pdf.pdf ตอนนี้เรากำลัง edit ใน PDF นะครับ สังเกตว่าถ้าเราพูดเร็วไปนะครับ เจ้าโปรแกรมฟังเสียงเราเนี่ยในการพิมพ์เนี่ย มันก็จะผิดเพี้ยนไปบ้าง เราก็ต้องมาตรวจสะกดนะครับคำพูดอีกครั้งหนึ่งค่อยเซฟนะครับ โอเค อันนี้เสร็จจบ ปิด โอเค ก็แถมให้อีกอันครับ กด Windows H หรือ Windows S เดี๋ยวว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ชัด เราสามารถใช้ นะครับ นี่เจ้าตัวนี้นะครับ พิมพ์ได้เลย เจ้าตัวนี้นะครับ ใช้ได้กับทุกโปรแกรมนะครับ ใช้ได้กับทุกโปรแกรม สามารถใช้ได้กับทุกโปรแกรม อ้าวทำไมไม่พิมพ์ให้ล่ะ หรือผมไม่ได้เซตไมค์ให้ อ๋อโอเคเดี๋ยว ต้องเลือกไมโครโฟน ขอโทษทีครับ ต้องเลือกไมโครโฟนนะ ได้ไหมได้ไหม อ๋อ sorry sorry ผมไม่ได้เปลี่ยน ภาษา สำหรับตัวนี้ครับ เราต้องเปลี่ยนภาษาครับ สวัสดีครับ เราต้องเปลี่ยนภาษาที่แป้นพิมพ์นะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนภาษาที่แป้นพิมพ์ มันก็จะเป็น สมมติว่าเราแป้นพิมพ์เราเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ เจ้าตัวนี้มันจะ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษให้เรานะครับ จะแตกต่างกันกับ Dictator เอ้ย Dictation Dictate นะครับของ Microsoft Office นะครับ ดีไหมครับ กดปุ่ม Windows ถ้านะครับ Windows 11 นะครับ ใหม่ๆนะครับ อัปเดตใหม่มีฟีเจอร์นี้ครับ กดโลโก้ Windows ครับ แล้วตัว H นะครับ สวัสดีครับ ก็ให้มันทำงานไปครับ ให้มันพิมพ์ให้เราไปครับ ดีครับ ง่ายครับ เสร็จแล้วครับ โอเค หยุดครับ เซฟครับ เป็น PDF เหมือนเดิม เซฟครับ เซฟเลยเพราะว่ามันเป็น .pdf อยู่แล้วครับ ถ้ามันเด้งมาก็เซฟใหม่ครับ เรียบร้อยครับ เซฟเรียบร้อย เช่นเดียวกันครับ Microsoft Excel นะครับ เราก็สามารถ print นะครับ หรือ save to PDF ได้เช่นเดียวกัน print เลยครับ เซฟเป็นไฟล์ใหม่แล้วกันครับ 2 PDF นะครับ ลูกค้าถาม มีลูกค้าถามมาครับแทรกรูปครับ กด insert ครับ picture ครับ online picture ง่ายมากครับ หรือเราจะลากรูปจากที่ไหนก็ได้ครับ มาใส่นะครับ แทรกรูปแทรกยังไงครับ เลือกรูปแทรกเลยครับ ง่ายครับ ค้นหาได้เลยครับใน picture insert ครับ picture ครับ online picture มีให้เลือกเยอะแยะครับ อันนี้ก็คือมันฟรีอยู่แล้วนะครับ ไม่มีลิขสิทธิ์ก็นำมาใช้ได้ครับ โอเคนะครับ แต่เขาก็จะมีบอกนะครับ this photo นะครับ จากใครนะครับ เอามาจากไหนนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปปกติถ้าเราไปก๊อปมาเนี่ย เราก็จะลืมใส่เครดิตให้เขานะครับทำอย่างนี้ครับทำให้ถูกนะครับ โอเค print PDF print ครับ Word to PDF Word 2เสร็จยังนะครับก็ดูนะครับ Open with ครับ คลิกขวา คลิกขวานะครับ ดับเบิลคลิกมันก็จะไปกับโปรแกรมที่มันเป็น default ถ้าเราต้องการเปลี่ยน default โปรแกรมนะครับ show more ให้คลิกเลือก show more option นะครับ เลือก property นะครับ เสร็จแล้วกด change นะครับ ไปเป็นโปรแกรม default อื่นที่เรามีใช้งานนะครับ โอเคครับคลิกขวาครับ Open with นะครับจะ Google Chrome ก็ได้นะครับ Microsoft Edge ก็ได้ 15 นาทีเลยน่าจะยาวไป โอเคนะครับ Excel ครับ มี Excel อยู่แล้วครับ จะ Save As ไปเป็น PDF นะครับ Browse Document Test แปลงไฟล์ Excel นะครับ เลือก PDF นะครับ .pdf option ครับ เลือกหน้าไหนครับ เพจ1 to 1นะครับ โอเคครับ ชื่อผู้สร้างแท็กอะไรก็ว่าไปก็ save นะครับ save ครับ Excel to PDF ครับ คลิกขวานะครับ Open with Microsoft Edge ได้ไหมครับ เรียบร้อยนะครับ Print นะครับ ไฟล์ Print โอเคนะครับจากหน้าเลือกหน้าหนึ่งถึงหน้าหนึ่ง Print Print P Excel PDF แล้ว Excel เปิด PDF ได้ไหม นะครับ น่าจะมีคนถาม หรือไม่มีใครลอง นะครับ เปิดได้ครับ เลือก All File ตรงนี้ครับ เปลี่ยน เป็น All File ครับ เรา Excel เนาะ มันจะได้แปลงตารางง่ายๆ นี่มันก็จะมีนะครับ ให้เราแปลงไทย Windows ลองสิ finish เลย อ่ะ แปลงไม่ได้ แปลงไม่ได้ครับ แต่ Word ได้นะครับ Word เปิด Excel ได้ ลอง โอเค ครับผม เซล PowerPoint หรือโปรแกรมอื่นๆนะครับของ Microsoft Office ทำได้เหมือนกันนะครับผม เนี่ยครับเขาก็จะมีขึ้นเตือนนะครับ Microsoft Word สามารถ convert PDF ได้นะครับ convert สำหรับ edit ได้แต่มันก็จะไม่เหมือนต้นฉบับจริงสักทีเดียวนะครับผม เรียบร้อย ดูดีครับ แปลงออกมาได้ดูดีเลย ภาษาไทยใช้ได้ด้วย นะครับแจ๋วเลยนะครับ edit ได้ ดีครับดี ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ